คุณแน่เนาะ
ซ้ำกันเนาะ
เบิ่งดีเลย
มึงดิล่ะเออค่ะ เออ มาดีแต่ก็เห็นคือเก่าจ้ะ
ขางามแฮง
แม่นเดียวอีกแล้วเนาะ
เออ
หมู่เพิ่นไป สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้มาพ้อกันในเสาร์วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อก้องก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ะ แต่ว่ามาเช้าแน่เนาะพ่อก้องเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็มาเช้ากว่าคุมื้อแหน่ครับผม
น้ำหมอกก็มีเด้อจ้ะพี่น้อง
แม่น
บ่รู้ว่าเห็ดหยังสิออกต่อไปเนาะ
แม่น
พิกัดป่าบ้านหนองเม็กจ้า
แม่นครับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
จ้า ไปลุ้นไปชมนำกันเลยจ้า ว่ามื้อนี้เราสิได้สิหมานเห็ดหยัง สิมีเห็ดหยังออกใหม่บ่ ไปกันเลยจ้ะ
ครับผมมื้อนี้ก็พ้อกัน ในช่วงเช้าบรรยากาศดีๆเนาะครับเนาะ เป็นมื้อเสี่ยงดวงของหลายๆคนครับผู้ใดมักเสี่ยงโชคเนาะ ให้โชคให้มาจุกูทุกคนเด้อครับอ่ะไปลุ้นนำกันเลยครับว่าสิโชคสิมานหรือบ่สิมีเห็ดหยังพอได้เก็บแหน่บ่ ไปลุ้นกันเลยครับผมกันแล้วครับ ดอก
แดงจึ่งครึ่งจ้ะ
ดอกแรกแห่งมันครับผม
แม่นจ้าบาดขาเพิ่นเนาะ
แหกมันกอแดงคือเก่าเด้อครับมื้อนี้ช่วงนี้ก็
ขาอวบๆจ้า
กอแดงแหละสิ
เน้นๆเนาะ
ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับผม มาดูนี่แม่ก้อง
โอ้ย งามๆเลยจ้า อื้อหือปานนั้นแมงเพิ่นยังกินอยู่เนาะ
นี่
ขาเพิ่นจ้ะ
คือเป็นอีกครึ่งดอก มันเป็นดอกหนึ่งนะครับครึ่งดอก
ครึ่งดอกอีดีเด้อจ้ะ อือ
แม่งยังกินจอ
แมงกินอีกจ้ะ อืม
แกงหวานครับวันนี้
กำลัง งามจ้ะ พี่ดอกนึงก็ เพิ่นมาหลีเด้อ
ปุริ
เพิ่นมาลีแต่ก็เห็นคือเก่าจ้ะ
ขางามแฮง
แม่นจ้ะ
สุดยอดเลย
น่าแลจ้ะ
โอ้ยตูมงามนะดอกนี้
แม่นจ้ะ
ดอกเดียวครับ บ่เห็นครับ
ห่างกันเนาะ
ที่ดอกงาม
แม่นจ้ะ
แกงหวานเหมือนเดิม
แม่นจ้ะ อุ้ย
แมง แมงหอมขนาด
เบิ่งขาเพิ่นอวบอยู่เด้อพ่อก็
ว่า
จ้ะ เออเพิ่นหมุนดิน แต่ว่าเพิ่นเข้าสีแล้วโอ้ย
แน่
บ่เห็นขาเพิ่นเนาะแม่นจ้ะ
ขาหักใหม่เนาะ
ข้างกัน
แมงเจาะ แมงเจ้าเพิ่น
แม่นจ้ะ
เอาเลยครับ
ได้อีกบ่ล่ะขา
โอ้ดอกใหญ่ตัวละนะ
จ้า โอ้ย ดอกงามๆอีกแล้วจ้า อือ
อุ้ยขางาม
ขาขนาดดอกนี้งามเนาะ
แม่ตุ้มสวยครับผมพี่อีกดอกนึงก็
โอ้
ดอกนี้เป็นไปจะได้
ดอกนี้ เพิ่นขึ้นบ่ได้บ่
ค่าหักใหม่
แม่น เราสิเอาจั่งจั่งใดอะ
กระปาดปาดหักไว้เอาไปนะอู้ดอกบางใหญ่อู้แต่เสียดายเนาะ
แม่น งามขนาดที่ละเขาก็
เบิ่งดีละโอ้
อื้อ
ย
บีเคิงเลยพี่น้อง
เพิ่นดันหักใหม่ขึ้น
แม่นจ้ะ
เอ้าก็ยังได้อยู่ยังงามอยู่ครับ
จ้ะ โอ้ย
งามแฮงไหมก่อน
ดอกงามขนาดจ้ะพี่น้อง
เบิ่งครับพี่น้อง
เออ
มีสามเลยครับผลตั้งผล
สวยงาม
โอ้เพิ่นออกใหม่เด้นี่เพิ่นกำลังออกเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกน้อยๆก็เห็นแน่อยู่ แต่ว่าก็เลือกเอาดอกงามๆครับ
อืมงามเนาะ
งามครับตกๆเลยครับ
อุ๊ย มีดก็จนหลุด <laughs>
นี่แต่แม่งจอเพิ่นแน่เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้คืออะไรเด้อครับ
อา ตูมงามๆจ้ะ
แกงหวานหวาน
แกงหวานเนาะ ส่ำนี้
พูดพูดอีกดอกนึง ก็ยังดีเด้ก็ยังพออยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ก็ ดอก โมใหญ่แห้งขึ้นเมื่อวานแต่ว่าก็พอดี
พอดีแกงหวานนะ
แม่
ดอกละคำจ้ะ อืม
นี่ก็ดอกละคำ
ขึ้นบ่ได้เลยนี่พ่อกองมื้ออื่น
โอ้ย
แตกเลยเด้มื้ออื่น
แตกเลยเลยหักไม้หักกัน โอ้
งามๆเนาะ
ดอกละคำนี่ก็สิเติบหนึ่งอยู่เด้ <laughs> งามอยู่เด้อครับนี่
แม่นจ้ะ โอ้ดอกนี้
ดอกละคำบ่ได้เด้อนี่เด้อ
ยัง ผ่าจ้ะปาดครึ่งเนาะ
อู้ขาใหญ่เนาะ
<laughs> อืม
ขาลายไม่กล้อง
งามๆเลยเนาะเพิ่นออกใหม่เนาะ
นี่
กำลัง พอดี
จะออกไม่ออกเก้าละ
ดอกนี้พัดนอนจ้ะพี่น้อง
มันอยู่ใต้ใบไม้เด้
แม่เพิ่นเนาะ
เกลือกับน้อง
<laughs>
ดำไม่กล้อง
อืม อืมอืมจ้ะ
โอ้
ยังงามๆเลยจ้ะท้องยังขาวจ้ะ
งามเนาะ
ว่าแม่นเห็ดก่อเนาะพ่อกอง
แม่แน่ไม่ไกลมันเฮ็ดก่อพี่น้อง แดงนาครับ
แม่นจ้ะ โอ้ ดอกใหญ่จ้ะพ่อกอง
ผึ่งคาลาย
บ้านเป็นครึ่งเนาะ
แม่นแต่ว่ายังแข็งดีอยู่นะเนาะ
อืม แม่นจ้ะ
มันมีอีกได้
โอ้ แพ็คคู่บ่
แม่น
อืมแพ็คคู่อีหลีจ้ะ
อุ้ย
สิล่ะ
เบิ่งนี่
เอ้ยคักแฮงเนาะพี่น้อง
งามงาม
งามๆจ้า โอ้ย
ดอกนี้งามแฮง
ดอกนี้เนาะ งามๆจ้ะพี่น้อง เอ้ยเบิ่งพี่น้อง
เป็นขาลายนะ
แม่นจ้ะ
สวยๆเลยครับผม ดอกนี้ก็งาม
อืม ดอกเดียวอีกแล้วเนาะ
เออ
หมู่เพิ่นไปไส บ่ทันเกิดเนาะ
แม่น
โอ้
มาเบิ่งนี่แม่ก้อง
ยพ่อกล้อง โอ้ยเนาะ คือคักคือแน่เลยพี่น้องเอ้ย
บ่เป็น
เบิ่งจ้ะ
บ่เป็นจานใส่เขาครับ
เบิ่งจ้ะพี่น้องเห็นอยู่แล้วพ่อกล้อง
เห็นแต่เพิ่นบังใบไม้
บางแน่บ่
แม่น
เอาออกเนาะ
โอ้ยเกือบผุเดะนะ
แม่น ใส่ล่ะ
เพื่อเพิ่นจังดอกใหญ่ซื้อดอกห่มนี่เบิ่งขาเพิ่นเด้อพี่น้อง
เออ <laughs> ขาจ้ะ
อื
ปาด
อ โพดแฮงเบิ่งขาบักใหญ่เลย
คักคักคักเบิ่งจ้ะท้องยังขาวอยู่จ้ะ
แม่นดอกบักใหญ่เลยครับ
จ้ะ
พี่ทางพี่อีก น้องเพิ่น
หนองบ่
แม่น งามขนาดนี้ตุ่ม นี่คันแม่นเพิ่นใหญ่ขึ้นบานส่ำกันนี่พู้นแหล้วเนาะ
อันนี้ก็ ส่ำกันเนาะ
เบิ่งติล่ะเพิ่น
เบิ่งติล่ะเออขาเพิ่นจ้ะ งามๆเลยจ้า
มันมีลูกน้อยเด้
มีลูกน้อยนำจ้ะพี่น้องอู้สิเอาจั่งใดล่ะพ่อก
อย่าจิ้มแรงค่อยๆ
อู้อู้อู้ อย่าลูกเพิ่นขึ้นจ้ะพี่น้อง คอยเฮ็ดเอา
เอ๊ะ ยังเหรอ
ดีนี่ลูกเพิ่น
นี่ยังอยู่ ว่าจะเก็บอีกจักสองสามมื้อเนาะ
จ้า ห่มเดียวกันเนาะพ่อกอง
นี่
มาหันบ่เห็นเพิ่นจ้ะ
ก็เข้าสีแหน่แล้วล่ะเนาะ
จ้า
ดอกใหญ่เติบล่ะ
แกงหวานจ้ะ บานเนาะ
โอ้ยบานงามอยู่เด้อ
แม่นจ้ะ เฮ้ยพุ่นจ้ะ
ท้องยังหนีเนาะ
จ้า
เพิ่งเขาหน่อย
จักดอกพ่อกอง
ไม่ก็ สอง
เอาเพิ่นมีหมู่อยู่เนาะ
แม่น บานบักใหญ่เลยเด้
ยังงามอยู่จ้ะ
พี่ดอกนี้
โอ้ แม่เพิ่นอยู่นี่ตัวนี้
ดอกนี้แม่งอีกจ้อเนี่ย
แม่นจ้ะ
บานครับ
จั่งใดจั่งบานเนาะพ่อกองเนาะ
บานแท้บ่เห็น <laughs> ได้อยู่แล้วเนาะ
แม่นจ้ะได้อยู่จ้ะ สองบานเรียงกันเนาะ
แม่น
ดอกเดียวบนต้นจ้า
โอเค นั่นแหละ
จ้า ดอกเดียวจ้า
นู้หอยนอนเขา
ใส่
นั่นนี่เจ้าของเพิ่น
โอ้ย นั่นแหละจ้ะ ดอกหนึ่งโอ้เครื่องเครื่องดอก
เครื่องดอก
<laughs> เครื่องดอกจ้ะ
ครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้เวลาพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วเนาะครับเนาะ อ่ะก่อนสิกลับบ้านก็ไปเบิ่งผลงานนำแม่ก้องก่อนครับว่าสิโชคสิหมานหรือบ่ พาพี่พาน้องเข้าป่าเก็บเห็ดมื้อนี้เนาะครับเนาะ อ่ะไปเบิ่งนำแม่ก้องเลยครับผม
มาเบิ่งผลงานเฮาหาเห็ดมื้อนี้จ้ะ เข้าป่าหาเห็ดมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เนาะพ่อกองเนาะ
แม่นเกือบ
ก็ยังหมานอยู่จ้ะ
เกือบเต็มตาหน่อยเฮาเนาะ
แม่นจ้า
เห็ดก็อยากหายากแหน่เด้
เน้นๆเน้นๆก็สิเป็นก่อแดงจ้าผึ้งขาลายมื้อนี้ก็มีแหน่เนาะพ่อกองเนาะ
แม่นมื้อนี้มีผึ้งขาลายดอกงามๆอยู่ครับ
ผึ้ง แม่นจ้ะ ผึ้งเขากำได้ดอกเดียวเด้อจ้ะ <laughs> บ่พ้อเพิ่นจ้ะทางลุ่มก็สิเป็นเห็ดแดงเนาะเห็ดแดงหนา
แม่น
เห็ดหน้าแหล่จ้ะ
แต่ว่าเน้นๆเฮาก็ส่วนมากเป็นเห็ดกอนะ
จ้า
ก็ดอกงามอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้แต่ว่า
แม่นจ้ะ
ดอก ดอกบานเฮาอยู่ทางใต้เนาะดอกบานใหญ่ๆนั่น
แม่นจ้า
แต่ก็ถือว่า
เพิ่นดอกใหญ่เนาะพ่อกองก็เลยเกือบเต็มตาหน่อยเฮาเนาะ
แม่นเป็นดอกใหญ่แน่
เห็ดก็ยัง เห็ดก็ยังว่าอยู่จ้ะพี่น้อง
หายากเนาะ
แม่นจ้ะว่าเพิ่นสิออกใหม่ก็ยังบ่ทันออกอยู่เด้อจ้ะ
ก็ออกเรื่อยๆอยู่แต่ว่าก็ออกบ่หลายคือช่วงแรก
แม่นจ้าเห็ดกอก็มีดอกน้อยดอกใหญ่จ้ะ
แม่น
แต่ส่วนหลายก็เป็นดอกน้อยแต่ว่าห่มละบ่หลายเนาะพ่อกองเนาะ
แม่น
ก็ยังถือว่าหายากอยู่จ้า
ออกบ่หลาย
สำหรับคลิปนี้แม่ก้องก็ขอฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ก้องพากินแหน่เด้อจ้า
พอเราได้มีกำลังใจได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งต่อๆไปเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้าพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ครับผมจั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ที่คอยมาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทางช่องแม่ก้องพาหากินเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ นำพ่อใหญ่แม่ใหญ่นำพ่อนำแม่นำพี่นำน้องไว้อีกคลิปหนึ่งครับสำหรับคลิปวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม อ่ะพอไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม